โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว BLUE RY GAMER กันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาสอนลง mod GTA San Andreas นะครับ ก็ไป หา mod มาจากคลิปต่างๆนะฮะ ก็ไปหา mod ได้นะครับ ก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ปุ๊บก็ของผมจะเป็น mod C นะ C 70โอเคครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณแตกไฟล์นะฮะ แตกไฟล์ปุ๊บเป็นคันอื่นก็ได้นะครับ ก็จะบอกมาก่อนนะฮะ ก็มันจะแบบ อยู่ไหนวะ ดาวน์โหลดนะจะเป็น C70 TXD ทร็อกเอ้ยตัด TXD ไปนะฮะ บางอันก็ no TXD ก็ ถ้า no TXD ก็ที่มันก็เรียกได้เลยนะฮะ ก็ที่ TXDB นะฮะ TEXDB แล้วก็วาง ปึ๊บผมวางไปแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ วางต่อไปเลยครับ เอาเสร็จแล้วยังไงวะ ไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ C70 อันนี้หา mod เองก็ได้นะครับ ก็นี่ครับ BF 400เอ้ยเดี๋ยวนะฮะ จะบอกว่าไงอ่ะ ก็ไปไอ้นี่นะฮะ ไป Android OBB Com Rockstar Game แล้วก็อันนี้อันที่สองนะฮะ ให้เปลี่ยนชื่อเป็น ไฟล์นะ เป็นเขียนเปลี่ยนชื่อว่า ZIP พอ ZIP เสร็จแล้วมันก็จะเข้าได้นะครับ พอเข้าได้เสร็จแล้วก็ให้เข้าตัว TEXDB แล้วก็ copy GTA 3 img ไปแต่ไฟล์ไป ที่เลือกเส้นทาง SD card แล้วก็ Android Data นะฮะ ขอโทษขออภัย ไฟล์ TXDB นะฮะ แล้วก็ ตกลงไปเลยนะครับ พอตกลงเสร็จแล้วก็ตกลง ก็ให้ไปเปลี่ยนชื่อนะฮะ ไปเปลี่ยนชื่อเป็นอันเดิมนะเปลี่ยนชื่อเป็นอันเดิม ถ้าไม่มีปุ่มกดสีขาวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะยากไปหน่อยนึงก็จะเข้ามาที่ Data เหมือนเดิมฮะ Comrock Star Game ไฟล์ แล้วก็ TXDB เนี่ยก็จะได้ตัวนี้มา GTA 3 IMG นะครับ คงเห็นกันนะฮะ ก็ แล้วก็เข้ามาที่GTA IMG 2 นะฮะ แล้วก็ Open IMG ไปที่ Android Data แล้ว Comrock Star Game โอเย TEXDB GTA 3 IMG นะฮะ แค่นั้นแหละฮะ ก็ให้เขียนชื่อรถของคุณไปนะฮะส่วนผมเป็น BF 400 400 นะ จะไม่ทิ้งลิงก์นะฮะ รถคันนี้ก็ เอ้ย อย่าพึ่ง ก็เห็นไหมฮะ ก็เมื่อกี้เนี่ย โทษทีนะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ เอาใหม่ Android เอ้ย Android com Rockstar Game GAD EXDB J3 IMG แล้วก็ไปที่ เขียนว่า BF 400แล้วกัน BF 400 400 400 PH ไป ก็เข้าที่ดาวน์โหลดนะที่คุณดาวน์โหลดมานั่นแหละ BF 400ผมนี่ครับ C70 ก็ พอเสร็จแล้วนะฮะ ก็เราเข้าเกมมาดูนะ มันก็จะโอเคครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็กลับมาย้อนดูใหม่ได้นะฮะ ก็เข้าเกมหน่อยเข้าเกมหน่อยนะเข้าเกมมูชิบอนนะโอเวอร์เจีย โอเวอร์เจียนี้นะโอเวอร์เจียนี่มันจะ ก็ผมไม่มี intro นะ ผมไม่อยากทำนะฮะ ดูยุ่งยากนะฮะ โอ้ย ไหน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 นี่นะนะอันนี้เป็นมอนเอ้ย อันนี้เป็น save ที่ผมลงไว้นะฮะ ใครอยากได้ save ก็บอกมาได้นะฮะ หรือว่าไปหานะฮะ หรือว่าใครอยากได้อะไรก็บอกมานะฮะ บอกมาเลยอย่าเสียเวลาโอเคนะ หน่วยยังพลมาจากไหนเนี่ย แกนชิปออโต้แซนดิสซีซ่าวีแพนโดนะฮะ โอ้เยี่ยมมากนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องแปลกหนึ่งนะในมูซี่คีโอ มูชิวันนะฮะ คุณทำมัน ตัวดำโอเคมาแล้ว อุ้ยแหลกนิดหน่อยนะแหลกนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวเกมและ ตัวไอ้นี่มันตัวอัดก็แหลกนะฮะ นี่ครับจะเป็นสีของผมนะ BF 400นะฮะ เยี่ยฮู้ฮู้ Amazing นะฮะ ใครได้มันมอบก็ขอมาได้นะฮะ โอ้โอ้เบรกเบรกเบรกเลย หรือว่าใครอยากได้มอน heading รถแรงก็ขอมาได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมาซี่